แล้ว
มีเลิกแล้วเหรออุ้ยรู้ด้วย
ใช่ใช่
ลองคิดก่อน
ชุดของแบรนด์ไทยนิชพีค่ะ อยาก F ซะเลย
โอเคนะ วันนั้นชุด
เอาเรื่องชุดก่อนได้ไหม
อ่านเรื่องชุดวันนี้ก่อนเป็นไงฮะ
โอเค
ได้เลยค่ะ
ชุดวันนี้เป็นยังไงบ้างมันค่อนข้างที่แบบ
เออ
อวกาศอวกาศ
เดี๋ยวความคาดหมายเหมือนกันนะเนี่ย
จริงเหรอ
จริงเออ
ก็เป็น 15 ปีของคามาดแล้วก็เป็นอะไร bright bright ไงเราเป็นตัวแทนของ Baby Bright เราก็เลยนำเสนอด้วยความแบบ bright ของ Metallic
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ชุดนี้ใครเป็นคนออกแบบอะไรให้ฮะ
Niche P ค่ะ เป็นแบรนด์ Niche P เป็นแบรนด์ไทยค่ะ
แซ่บเหมือนกันนะคะ
เหรอคะขอบคุณค่ะ ชมเนาะ
ชมสิชมสิ
<laughs> ค่ะ
อย่างเวลาชุดอย่างนี้มันต้องมีการมีเซ็นเซอร์ไหมคุณแม่เอ่ยอะไรยังไงมันต้องมีไหม
เอ อก็ไม่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเพราะว่าแบบก็ช่วยกันดูกับคนรอบตัวเวลาแต่งตัวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยใช่ค่ะ
ต้องใช้เวลานานไหมในการทำไปลองชุดหรือว่าอะไร
อ๋อไม่เลยก็เป็นแบรนด์ที่แต้วเห็นเขาเดิน สำหรับ fashion week ที่ผ่านมาอยู่แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมีความแบบดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เราก็เลย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริงๆเลือกนานไหมอะพี่เต้ากับชุดนี้
ไม่เลยค่ะก็ปกติเวลา work เวลาก่อนทำงานก็ดู concept งานแล้วก็เลือกประมาณนั้นค่ะ
เอามาเทียบแบบหลายแบรนด์ไหมคะ
เออหลายแบรนด์อยู่ค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างมันก็จะมีเรื่องของการแบบต้องดูว่าอะไรเกิดขึ้นในงานบ้างอะไรเงี้ยอย่างวันเนี้ยเราแบบอยู่ outdoor แล้วก็เรารู้สึกว่าถ้า มีอะไรที่มีความแบบพลิ้วๆก็น่าจะช่วยทำให้เวลา movement มันแบบโอเคอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
มีชุดนี้และชุดงานแต่งจะเป็นยังไงคะ
ต้องรอดูเนาะ
อ้าว
<laughs>
ตอนนี้ plan เราไปถึงไหนแล้วครับแต้วสำหรับงานแต่ง
ก็เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆตาม plan อยู่เพราะว่าจริงๆก็มี planner คอยช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเบาใจไปนิดนึงตอนนี้ทำ guest list อยู่ว่าแบบจะอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
อืถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่าจะสัก70อะไรอย่างงี้ได้มั้งใช่
เขาบอกว่างานแต่งมันจะจุกจิกมากจริงไหมคะ หลายอย่างมากจริง
เออ ก็น่าจะอย่างนั้นนะคะเพราะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของแบบความรู้สึกอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะแบบต้องทำให้มันครอบคลุมทุกๆคนทุกๆทุกๆสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอะไรยากที่สุดคะในการเลือก
เอ่อ
เชิญแขกยากไหม
อุ้ยมันก็ยากทุกอันเลยนะคะเชิญแขกเนี่ยทำ guest list เนี่ยยากเหมือนกันเพราะว่าแบบเราก็จะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยเราอยากให้คนนี้มาจังเลยแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเขาสะดวกจะมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าเราตกหล่นใครไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เวลาถึงจุดที่มันจะต้องตัดสินใจร่วมกันนะแต่
บอกจะ
อืมอืม
เราคุยกันยังไงฮะว่าเออจะใช้วิธีจะเอาแบบไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เริ่มจากคิดว่าเอ่มจริงๆจริงๆตั้งใจจะมีสองงานก็เลยคิดว่าอาจจะช่วยจากการที่เราทำ guest list งานถัดไปก่อนเพื่อที่เราจะได้เหมือน scope ว่างานนี้เรา จะเป็นประมาณไหนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าอย่างที่เราตั้งใจว่าเล็กๆก็คงไม่เล็กแล้ว
เป็นอย่างแต่
อืมใช่ใช่ก็ใช่ มันก็เล็กเล็กได้เท่าที่มันจะเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่านะ
แขกแขก แขกกี่คนครับพี่แต้ว
ตอนแรกตั้งใจจะให้แบบประมาณ700อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ปะ
โอ้ ตอนนี้คูณสองแล้ว
เออตอนนี้คุณ
ไม่หรอกแต่คิดว่าก็น่าจะบวกไปอีกแบบเป็นหลักร้อยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ถึงแบบพัน plus plus อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จะ limit ไว้ที่ประมาณ1,000ก็หา
อันนี้คือทดไว้ในใจว่ามันบวมไปประมาณได้ประมาณเท่านั้นละกันอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบไม่แน่นเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> อย่าเลย <laughs> ค่ะ ค่ะ
สรุปก็คือมีเลิกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ24มกราค่ะ
ตรงนี้
เลิกนี้เป็นเลิกอะไรครับพี่แต้วเป็นเลิกแบบมันเสริมเรื่องอะไรของเราเอง
ก็ ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรเหมือนกันแต่ว่า เอ่ม อาจารย์บอกว่ามันจะดีกับทั้งคู่ในเรื่องของราศีเกิดของเราใช่ไหมพูดไม่แน่ใจว่าพูดถูกหรือเปล่าแต่ว่า เวลาดูดวงดูจากพื้นดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะของทั้งคู่วันนี้น่าจะดีที่สุด
ก็คือส่งเสริมด้วยกันทั้งคู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่งกับฉลองนี่วันนี้วันเดียวกันเลยไหมฮะแต้ว
ใช่ค่ะในวันเดียวกันค่ะ
ตรงนี้มันยังมีติดขัดอะไรเพราะว่ามันแค่เดือนกว่า
ใช่ ระยะ
เนาะ
สั้นมาก
<laughs>
ระยะเวลามันสั้นมากนะแต้ว
แต่ว่าอะไรมันยังรู้สึกว่ามันยังแบบ มีความเป็นน่ากังวลอยู่
เต้าคิดว่าไม่มีอะไรมั้งอะไรอย่างเงี้ย
ก่อน
ที่ถามแต่
ก็น่าจะเป็น <laughs> ที่ถามเต้าจะถามกลับก็น่าจะเป็นเรื่อง guest list นี่แหละที่เรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่อยากจะทำแบบ ว่าไปเรื่อยๆเราอยากนั่งแบบนั่งดูจริงๆแล้วก็ใช้ความรู้สึกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลามันไม่มีอะอะไรอย่างเงี้ยนั่นเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาที่เรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วในเรื่องอื่นอ่ะชุดสถานที่ธีมงานทุกอย่าง
เอาหมดแล้วทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
เพื่อนเจ้าสาวเหรอคะ
ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
เออ
อย่างนี้
กี่คนคะเนี่ย
300กว่าคนล้อเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นหน่อย
ไม่ก็ประมาณ10กว่าคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นแสดงว่าธีมเติมอะไรก็ได้หมดแล้วว่าจะเป็นธีมไหนกันหรือว่าอะไร
ได้แล้วค่ะ
แต่ได้แต่
ธีมเหรอคะก็จะเป็นในสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราจะเป็นคนแบบชอบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยชอบแสงธรรมชาติแล้วพอดีเราจัดงานเป็น lunch reception ด้วยก็คือเป็นแบบฉลองในตอนที่กลางวันเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากให้มันมีความแบบ สดใสของธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
มี after party ไหมฮะ
ก็ after กันได้ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
แต่ที่มันจะมี
Before and now and after party
แต่ที่มันจะมีงานของแต้วที่งานภาพยนตร์นาคีที่ ก็เริ่มถ่ายทำอยู่อะไรมันจะยังไงครับว่าช่วงที่จะต้องแต่งงาน
ใช่ เนี่ยแต้วก็ปรึกษาทุกๆคนอยู่ว่าแบบว่าหุยทำได้ยังไงอ่ะแบบเหมือนเรารู้สึกว่าเราทำอะไรเราต้องแบบว่าทีละอย่างอะแล้วอันนี้มันเหมือนมันก็แยกประสาทนิดนึงแต้ว ก็คิดว่า ทำเท่าที่เรามีเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้เริ่มถ่ายภาพยนตร์แล้วค่ะ
ให้ก็เดี๋ยวแต้วก็คุยกับกองแผนไว้เรียบร้อยแล้วว่าต้องถึงเวลาที่จะต้องยังไงยังไงอะไรเงี้ย
ใช่เราก็ล็อกไว้ว่าช่วงเนี้ยเราอาจจะต้องทำงานแต่งงานหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกไว้
อาจจะถ่ายไปอย่างอื่นไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแต่พอดีเราไม่ได้ใช้คิวเยอะเท่านักแสดงคนอื่นอยู่แล้วด้วยเราก็พอจะบอกเขาได้ว่าโอเคเราน่าจะว่างช่วงนี้ไม่ว่างช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปาร์ตี้สละโสดพร้อมไหมคะ
อืมก็ พร้อมนะ
อ่า อันนี้คิดว่าจะเป็นการถูกเพื่อนๆเซอร์ไพรส์หรือว่ายังไงคะ
<laughs> ไม่รู้เลยอะค่ะไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไงเลยอะค่ะเราคือเราตั้งเป้าแค่งานแต่งงานของเราแค่นั้นเอง
อ่า ครับมีแบบว่าแผนเริ่มนัดกันไหมคะแบบเจอเพื่อนก่อนงานเลย
มี feel แบบนัดกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการแบบว่าเตรียมไว้แบบบางคนยังไม่รู้วันเลยเพราะว่าเราแบบเรายังไม่ได้แบบบอกใครเป็นทางการการ์ดเพิ่งจะ final draft วันนี้เองอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ก็ทุกอย่างมันทำไปพร้อมๆกัน
คือโอ้โห
บอกงานผ่านสื่ออย่างเงี้ยเราเชิญผ่านสื่อ
ใช่ เชิญด้วยละกันนะคะใคร
เขียนเวลาเขียนวันที่ให้ชัดด้วยเออ
<laughs> ตามนี้
โอเคขอบคุณ
อ่ะโอเค
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับแต้วขอบคุณค่ะ